Happy birthday Happy birthday ร้องดังๆ Day to you Happy birthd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 ay to you เก่ง วันนี้ของเอิญขอพรอะไรคะ เอิญขอพรอะไรคะ
พอค่ะ
ขอพรจากใครใครคะนางฟ้านางฟ้า
ขอให้
ให้อย่างหนึ่งค่ะ
ให้อาเรียนใจ
ขอให้เรียน
ขอให้เรียนอะไรคะ เก่งๆ
เก่ง
อันนี้เป็นของขวัญจากอาไซเปา ว้าว เก่งจังเลย วันนี้น้องเอิญกี่ขวบคะ
ขวบ
3 ขวบแล้ว
โดนหลอก
เต้นแล้วเต้นกันเต้นกันเต้นกันแล้ว
Happy birthday to you.
เต้นกันแล้วเต้นกัน เต้นกันบ๊ายบายกันบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายกล้องก่อนเอาพ่อมาถ่ายรูปแล้ว พ่อมาแล้ว วันนี้วันเกิดน้องเอิญนะคะน้องเอิญครบ3 ขวบหอม Birthday to you อ่ะน้องเอิญร้องเพลงยัง น้องเอิญแม่ขอน้องเป็นเด็กกตัญญูเรียนเก่งๆนะคะ ร่าเริงแจ่มใสนะคะ กินไหมคะอยากกินยัง อ้าว <laughs> โต๊ะมันกระดกอะลูก แต่ช้อนมาทานสิคะลูก
มันหกแล้ว
ไหนยืนให้ดูซิวันนี้ชุดวันเกิดไหนยืนตรงนี้สิให้แม่ดูดิชุดกระโปรงเป็นยังไงบ้างไหนมายืนตรงนี้สิ ไหนมายืนตรงนี้ให้แม่ดูสิเร็วๆยืนให้แม่ดูก่อนแล้ว ไหนยืนนี่เท้าเอวไหนโพสท่านางแบบสิลูก โอ้ยนางแบบสวยจังเลยอ่ะ อือหือ อือ <laughs> สงสัย ไหนวันนี้ไม่เต้นแล้วเหรอ เฮียไม่เต้นแล้วเหรอ เดี๋ยวโต๊ะหล่นเดี๋ยวโต๊ะหล่น สาดทำโต๊ะให้นั่งพอดี ไหนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
แม่จูไหม
ฮะ
จูไหม
ก็วันเกิดเขาให้จุดเทียนนะสิ สงสัยอีก ไหนชุดใส่ชุดใครใส่ให้คะเนี่ย ชุดนี้ใครเลือกให้เนี่ย ใครเรียกให้นะ เหรอ พี่เอิญวันนี้พี่เอิญไปเที่ยวไหนมาบ้างคะ
มีแต่มอ
ไปเดี๋ยวมอแล้วไปไหนอีก
ไว้
ไปกินอะไรมาคะ ไปกินไอศครีมมาใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่ไปเอาอันนี้มาก่อนนะ ชามมาให้พี่เอิญกินหน่อยนะ รู้ป่ะ
มากินอย่างนี้เลย
ก็เอาชามให้น้องเอิญทานหน่อยสิคะ แม่ จัดเมื่อไหร่ก็ได้
Happy birthday to you อ่ะ ไม่ใช่
หมีน้อยของแม่วันนี้ตาปลือๆขอบตาดำเชียวนะจ๊ะ ไหนมายืนให้ใส่ชุดอะไรเนี่ยให้ยืนให้ดูนี้หน้าบ้านอ่ะ พี่เอิญมายืนตรงนี้ให้คุณแม่ดูก่อน ง่วงนอนมากเลย สาวนะของคุณแม่